เราพูดถึงน้ำตาชาวบ้าน ที่ถอนเงินที่ฝากแบงค์แล้วมาซื้อหุ้นกู้กันไปแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้น้ำตาคนมีกระตัง
คราวนี้เรามาพูดถึงน้ำตาของคนระดับเจ้าสัว
ค่ะ
ธนินทร์ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าภรรยาของเจ้าสัวธนินทร์คุณหญิงเทวี ก็เสียชีวิต
ค่ะ
ตั้งศพสวดศพทำพิธีศพกันที่บ้านในหมู่บ้านวินมิลบางนาตราด
แถวบางนาใช่วินมิวบางนา
ไม่ได้ตั้งศพสวดศพกันที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ทำพิธีกันโทษไม่ได้ทำพิธีกันที่วัดนะฮะแต่ทำพิธีที่บ้าน
ใช่สวดพระอภิธรรม
ปรากฏว่าในคืนท้ายๆถ้าใครไปร่วมงานศพคุณหญิงเทวีในคืนท้ายๆก็จะเกิดอาการอึ้งๆกันเป็นแถวน้ำตาซึมๆกันเป็นแถวเพราะว่า
ค่ะ
ในบริเวณงาน จะ มีภาพของคุณหญิงเทวีกับเจ้าสัวธนินทร์ ขณะเดียวกันที่เด็ดที่ขาดที่เรียกน้ำตาซึมได้จริงๆก็คือคลิป
คลิปนี้เลย
มันมีคลิป เรื่องราวระหว่างคุณหญิงเทวีตั้งแต่สมัยสาวๆ
ค่ะ
กับเจ้าสัวธนินทร์สมัยยังหนุ่มอยู่
62 ปีนะคู่เนี้ย
เขาครองคู่เขาอยู่ด้วยกันมา62 ปีมันยาวนานนะ
ใช่ยาวนานมาก
คลิปนี้ความยาวสัก 4-5 นาที ก็ว่ากันด้วยเรื่องราวตั้งแต่แรกมาจนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายของคุณหญิงเทวี
ค่ะ
นะครับ แต่มันมีอยู่ช็อตหนึ่งของคลิปนี้
ถูกพูดถึงเยอะนะช็อตเนี้ย
มันเป็นไวรัล
ค่ะ
กำลังเป็นไวรัลจริงๆไปชมคลิปนั้นครับ
เชิญค่ะ
แล้วก็บอกเริ่มจากอายุ21
ขอให้คุณหญิงเลยนะ สุขภาพแข็งแรง สมหวังทุกอย่างนะ ดูสิ
มาแล้วอย่าช้ำโศก ปล่อย คนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกลเกินผูกพัน
คลิป 4-5 นาที ที่เปิดให้แขกได้ชมกันในงานศพของคุณหญิงเทวีช็อตที่ โดนสุดๆน้ำตาซึมสุดๆก็คือเมื่อสักครู่ความยาวแค่นาทีเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
1 นาทีใน 4-5 นาที เป็นภาพขณะคุณหญิงเทวีนอนป่วยอยู่บนเตียง
ใช่
เจ้าสัวธนินทร์เข้าไปกอด แต่ด้วยความเคารพคนที่แข็งแรงกลับกลายเป็นคุณหญิงเทวี
ใช่เช็ดน้ำตาให้เจ้าสัวเห็นใช่ไหมเห็นช็อตนั้นใช่ไหมเจ้าสัวพยายามพูดให้กำลังใจคุณหญิงแต่คุณหญิงกลับเช็ดน้ำตาให้เจ้าสัวธนิน
เจ้าสัวเดินไปกอด พูดให้กำลังใจ
ค่ะ
ปรากฏว่าคนให้กำลังใจร้องไห้ คุณหญิงเทวีแทนที่จะร้องไห้ตามสิ่งที่คุณหญิงเทวีกระทำอย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่ กับ ยกมือขวาขึ้นแล้วก็เช็ดน้ำตาให้กับเจ้าสัวธนิน
ใช่คุณหญิงเข้มแข็งมากคุณหญิงเทวีนะคะ
สุดยอด
ในช็อตนี้นะคะ
สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆ ในโอกาสนี้นะครับเจ้าสัวธนินทร์ก็ได้เขียนความในใจ ได้เขียนถึง คุณหญิงเทวี
ค่ะ
ไปดูบางวรรคบางตอนในบันทึกที่ เจ้าสัวธนินทร์เขียนถึงคุณหญิงเทวีสักนิดสิครับ
ไปดูพร้อมๆกัน
ข้อความหนึ่ง
ข้อความหนึ่งนะคะเขียนไว้ดังนี้ค่ะ คำพูดสุดท้ายก่อนย้ายเข้าห้อง ICU คุณหญิงพูดกับผมว่า อยู่คนเดียวต้องดูแลตัวเองให้ดีดูแลลูกๆด้วยคุณหญิงห่วงผมและลูกๆมาก คุณหญิงห่วงผมและลูกๆมากกว่าห่วงตัวเอง
ส่วนอีกหนึ่งข้อความนั้นนะครับ แม้จนวันนี้ผมยังรู้สึกกับคุณหญิงเหมือนวันแรกที่พบกัน ด้วยรักและอาลัยสุดหัวใจ เฮียของสวยธนินทร์ เจียรวนนท์ นะ ภาพประกอบข้อความบนจอหยิบฉวยมาจาก หนังสือที่ระลึกเนื่องในงานศพของคุณหญิงเทวี เข้าใจว่าหน้าสุดท้ายของหนังสือกระมังจะเป็นภาพคุณหญิงเทวีสมัยสาวๆ
ค่ะภาพนี้เลย
ภาพนี้เป็นภาพที่เจ้าสัวธนินทร์รู้สึกมากที่สุด เพราะ เป็นภาพเมื่อครั้งที่ได้พบกันครั้งแรกที่หาดชะอำ
ใช่
ต่างคนต่างก็ไปหาดชะอำแล้วก็ไปเจอกันที่นั่น และคนที่ขอถ่ายภาพคุณหญิงตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นแฟนกันด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
แรกเห็นก็รู้สึกใช่เลย ขอถ่ายรูปนี่ก็คือรูป ที่เจ้าสัวธนินทร์ถ่าย ก็นะโอเค กำลังเป็นไวรัลจริงๆนะกำลังเป็นไวรัลจริงๆ